จริงๆแล้วต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ศักยภาพนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆกับเส้นศูนย์สูตร ความเข้มแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะ พออยู่ในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยทำให้ชั่วโมงระยะเวลาในการรับแดดของเราเนี่ยเยอะกว่าฝั่งยุโรป เราจะเห็นว่าหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์จะตกเร็วกว่าปกติ เพราะงั้นเนี่ยหน้าหนาวก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำงานดีกว่าหน้าร้อน เพราะว่าชั่วโมงการทำงานหรือชั่วโมงรับแดดเขาน้อยกว่าช่วงหน้าร้อนค่ะ
แล้วลงทุนกับ Solar Cells เนี่ยมันคุ้มจริงๆเหรอ
แต่ก่อนเนี่ยอาจจะคืนทุนอยู่ประมาณสัก 8-9 ปี เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ ณ วันนี้คืนทุนแล้วอยู่ 3 ปีเองค่ะ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและเพอร์ลี่ปุญญนุชสุนทรวันชัยครับ
ปัญหาค่าไฟแพงนะคะ เป็นปัญหาที่ฮอตฮิตที่สุดและกระทบต่อภาคธุรกิจทุกภาคส่วน ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา หลายธุรกิจเริ่มหาทางเลือกในการประหยัดค่าไฟทำให้หลาย ๆ ธุรกิจหันมาสนใจ Solar Cells กันมากขึ้น มันคุ้มจริงไหม ประหยัดจริงหรือเปล่า และสามารถสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจจริงไหม วันนี้เราอยู่กับคุณวิว อรรัมภา ตีรยาภิวัฒน์ General Manager จาก EM Energy จะมาช่วยไขข้อสงสัยหมดเปลือกเกี่ยวกับ Solar Cells จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิว ยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday นะคะ ก่อนอื่นเลยขอให้คุณวิวแนะนำตัวให้ท่านผู้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วิวนะคะ อรภา เตียยาภิวัฒน์ค่ะ General Manager บริษัท EM Energy ค่ะ เราเป็นที่ปรึกษาพลังงานค่ะ แล้วก็รับออกแบบติดตั้งระบบ Solar Cells แล้วก็ระบบประหยัดพลังงานอาคารค่ะ
ครับคุณวิวครับหัวข้อวันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะสนใจมากๆเลยท่ามกลางอากาศที่ร้อนขนาดนี้นะครับค่าไฟมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณวิวพอจะแนะนำหน่อยครับว่าเรามีวิธีการบริหารจัดการหรือว่าเทรนด์ในการจัดการพลังงานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พูดถึงหน้าร้อนเนี่ยก็มาพร้อมกับภาระเลยค่ะ <laughs> ภาระค่าไฟไงนะคะ อากาศร้อนอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากเปิดแอร์ใช่ไหมคะ เพราะงั้นก็มีการใช้ไฟเยอะในภาคธุรกิจเองอะค่ะ ก็เขาก็ต่อสู้กับความร้อนนี้เหมือนกัน ก็เทรนค่าไฟมันก็เลยมีราคาแพงขึ้นมาจาก demand ที่เยอะขึ้น พวก supply พวกวัสดุที่เอามาผลิตไฟฟ้าค่ะ ก็ต้นทุนค่อนข้างสูงขึ้นเพราะว่าทุกคนแย่งกันค่ะ เทรนค่าไฟของประเทศไทยเนี่ยพูดถึงเทรนค่าไฟก่อนว่าเราก็ไม่เห็นค่าไฟ 4 บาทอีกแล้วนะวันนี้เนาะ ตั้งแต่ปี 65 มาจนถึงปี 66 เนี่ยขึ้นมา unit ละ 1.5 สตางค์ค่ะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ต้นทุนค่าไฟค่อนข้างสูงมากๆ วิธีการคือก็มีการอนุรักษ์พลังงานหลายรูปแบบนะ การอนุรักษ์พลังงานอย่างเช่น ประหยัดไฟก่อน ประหยัดยังไงให้น้อยที่สุด เช่นปิดไฟตอนเที่ยงตอนที่พนักงานไม่อยู่ หรือว่าลดการใช้พลังงานลงจากเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
อย่างเช่นพวกฉลาดไฟเบอร์5
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยในอาคารเราก็ยังใช้ไฟอยู่ดีเพราะว่าลดเท่าไหร่ก็ทุกคนยังต้องมีกิจกรรมการใช้ไฟอยู่ดีอะค่ะก็จะมีเรื่องพลังงานทดแทนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ซึ่งไอตัวพลังงานทดแทนเองอะค่ะก็มีหลายรูปแบบมีหลักๆอยู่ประมาณสัก5รูปแบบ มีพลังงานน้ำพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ไบโอแก๊สไบโอแมส พวกที่มาจากธรรมชาติทั้งสองอย่างอะค่ะอย่างตัวพลังงานลมกับตัวน้ำเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่
อืม
ถ้าใครอยู่ใกล้แหล่งพวกนี้ก็จะสามารถที่จะใช้ไฟจากตัวนี้ได้แต่ถ้าใครอยู่ไกลหน่อยก็ไม่คุ้มค่าแต่การลงทุน อย่างอีกตัวหนึ่งก็คือไบโอแก๊สไบโอแมสใช่ไหมคะพวกนี้ก็จะเป็นในภาคธุรกิจที่มี วัสดุเหลือใช้พอที่จะเข้ามาในรายผลิตไฟฟ้าได้อย่างพวกฟาร์มหมูอย่างนี้ก็จะเป็นพวกคนที่ทำไบโอแก๊ส อย่างพวกโรงน้ำตาลก็จะมีกากอ้อยมาทำไบโอแมสได้ ถ้าคนที่ไม่ได้มีวัสดุพวกนี้ก็มีเรื่องการจัดการวัสดุเพื่อเอามาเข้าโรงผลิตให้มันผลิตไฟได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีวัตถุดิบคุณก็มี
อืม
ความเสี่ยงในเรื่องของการหาวัตถุดิบเรื่องต้นทุนวัตถุดิบด้วย สุดท้ายก็เหลืออันเดียวที่ข้อจำกัดน้อยสุดก็คือทุกคนทุกพื้นที่เนี่ยได้รับแสงแดดหมดเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นดีในการผลิตไฟฟ้า
อืม
อืมค่ะทีนี้มาถึงโซลาร์เซลล์และพลังงานแสงอาทิตย์อยากให้คุณวิวอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าโซลาร์เซลล์คืออะไรและทำงานยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะเริ่มมาจากการมีแผงโซลาร์ก่อนเนาะแผงโซลาร์เนี่ยก็จะรับพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็มีระบบที่เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ แปลงไฟจากกระแสตรงมาเป็นกระแสสลับตัวแผงโซลาร์เนี่ยค่ะพอเขารับแสงอาทิตย์มาเขาจะรับมาเป็นกระแสตรงเนาะผลิตไฟฟ้าออกมาเป็นกระแสตรงแล้วก็มาแปลงโดยอินเวอร์เตอร์มาเป็นกระแสสลับเพื่ออะไรเพื่อมาใช้ในอาคารของเราเพราะอาคารของเราเวลาเรารับไฟจากการไฟฟ้าค่ะมันรับมาเป็นกระแสสลับ
อืม
เพราะงั้นก็มีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้คอย control แรงการไฟฟ้าที่จะเข้ามารวมถึงแปลงกระแสตรงให้มาเป็นกระแสสลับเพื่อใช้กับอุปกรณ์ทั่วไปได้ ก็จริงๆแล้วการทำงานก็จะประมาณนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ที่ผมเห็นเขาติดตามบ้านกับที่เขาไปติดตามโรงงานเนี่ยจริงๆมันคือเหมือนกันเลยไหมครับ
จริงๆหลักการการทำงานเหมือนกันค่ะแต่ต่างกันตรงที่ถ้าพอเป็นภาคธุรกิจอะค่ะเขาก็จะมีตัวระบบไฟฟ้าที่เรียกว่าไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะเพราะว่าเขาใช้เครื่องจักรอะไรขนาดใหญ่ก็อุปกรณ์ตัวนี้ก็ต้อง support ในเรื่องของการไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือตัวกันย้อนไฟฟ้าตามมาตรฐานงานไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นภาคครัวเรือนเนี่ยเขาจะมีสัมปทานการขายไฟตัวนี้ก็จะไม่ต้องมีกันย้อนเพราะว่าเราสามารถขายไฟออกได้
อ๋อ
แต่ในภาคธุรกิจเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวนี้เพราะว่ามาตรฐานงานไฟฟ้าเนี่ยเขาจะกำหนดว่าเราต้องไม่ทำลายกิจหรือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เขาเกิดปิดไฟเพื่อ maintenance ไฟจากภาคธุรกิจเนี่ยต้องไม่ออกไปในกิจเพื่อป้องกันอันตรายต่อคนที่มาซ่อม service maintenance ของการไฟฟ้า ค่ะ
ครับ
สภาพอากาศมีผลต่อการติดตั้ง Solar Cells ไหมและทีนี้คือประเทศไทยอะค่ะเหมาะกับการติด Solar Cells หรือไม่
จริงๆแล้วต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ศักยภาพนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆกับเส้นศูนย์สูตรความเข้มแสงเนี่ยค่อนข้างเยอะ พออยู่ในเส้นศูนย์สูตรเนี่ยทำให้ชั่วโมงระยะเวลาในการรับแดดของเราเนี่ยเยอะกว่าฝั่งยุโรปของเราเนี่ยตกอยู่ประมาณสัก 4.7 ถึง 5.5 แล้วแต่พื้นที่ แต่ฝั่งยุโรปเนี่ยเขารับกันอยู่ที่ 3-4 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อวันเอง เพราะงั้นเนี่ยถือว่าเราเป็นพื้นที่ศักยภาพ แต่ว่าเรื่องความร้อนเนี่ยก็มีผล แต่ว่าเมื่อเทียบกับศักยภาพในการรับแดดแล้วเนี่ยประเทศไทยก็ยังดีกว่าฝั่งยุโรปอยู่ดี
ทีนี้อยากถามเพิ่มนิดนึงว่าสมมติว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าหน้าหนาวกับหน้าร้อนของเราอะค่ะมันแตกต่างกันหรือเปล่าในการที่จะรับ
ค่ะ
Solar Cells เข้าไปอะค่ะพวกไฟฟ้า
หน้าหนาวเรามีกี่วันนะพี่
หน้าหนาวอย่างน้อยก็สักชั่วโมงหนึ่งไหมคะที่อาจตกเร็วกว่านิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะหน้าร้อนมันแบบเหมือนเมษายนมันร้อนจริงๆ
เมื่อกี้ main point ของหน้าหนาวกับหน้าร้อนมันคือชั่วโมงการทำงานของแดดค่ะ
อืม
เราจะเห็นว่าหน้าหนาวเนี่ยพระอาทิตย์จะตกเร็วกว่าปกติ เพราะงั้นเนี่ยหน้าหนาวก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำงานดีกว่าหน้าร้อน เพราะว่าชั่วโมงการทำงานหรือชั่วโมงรับแดดเขาน้อยกว่าช่วงหน้าร้อนค่ะ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบเดือนมกรากับเดือนเมษา เดือนเมษาเนี่ยมีชั่วโมงการรับแดดเยอะกว่าช่วงเดือนมกราเพราะงั้นช่วงเดือนเมษาเนี่ยต่อให้ร้อนยังไงแต่ว่าชั่วโมงการทำงานของแสงแดดหรือว่าพื้นที่รับแดดมันได้เยอะขึ้นค่ะ
อืม
ก็อาจจะคุ้มเลยเพราะว่าร้อนเปิดแอร์เยอะอย่างนี้
ใช่
เพราะจริงบ้านเรานี่คือแสงแดดมันคงไม่ขึ้นกับความร้อนมั้งครับคือร้อนมากร้อนน้อยก็แสงเท่ากันหรือเปล่าหรือว่าความร้อนมันมีผลกับการ generate พลังงานไหมครับ
โอเค ความร้อนเนี่ยไม่ได้มีผลต่อปริมาณว่ามันจะเยอะขึ้นร้อนเยอะถึงจะแบบผลิตไฟได้เยอะเพราะว่าแผงโซล่าเนี่ยเขาไม่ได้รับความร้อนแล้วมาแปลงเป็นกระแสไฟเขารับความเข้มแสงแล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนพวกที่อยู่ในแผงเนี่ยวิ่งแล้วทำให้เกิดไฟฟ้า
อืม ไฟฟ้าอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นตัวการที่ทำให้เราผลิตไฟได้น้อยลงด้วยถ้าแปรผันนะมันเป็นเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ
อืม
เขา test ใน lab บอกว่าต้องอุณหภูมิ 25 องศา ณ ความเข้มแสงเท่านี้ถึงจะผลิตได้ แต่ประเทศไทยเนี่ยบนหลังคาความร้อนประมาณ 50-70 องศาเลยนะ
ใช่ๆอืม
เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะ drop จากใน lab ลงมาหน่อยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากความเข้มแสงเราเยอะจริงๆ เราก็เลยผลิตไฟได้
อืม
แล้วก็ตัวอุปกรณ์พวกนี้ก็มีมาตรฐานเยอะขึ้นเนาะณวันนี้ก็ทนแดดทนความร้อนได้เยอะขึ้น
อืมครับโอ้ฟังดูน่าสนใจแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มอยากจะอยากจะติดตั้งบ้างเนี่ยเราต้องเตรียมตัวไงครับคุณวิว
ถ้าอยากจะติดตั้งโซล่านะคะ จริงๆ main point มีอยู่ 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยคือเราใช้ไฟเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าการที่จะติดโซล่าแล้วจะคุ้มทุนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ไฟเท่าไหร่ ถ้าเราติดมาแล้วมันเกินก็ไม่คุ้มทุน เพราะว่าส่วนที่เกินจะถูก discharge ทิ้ง
อืม
เพราะงั้นเราต้องมาดูว่ากิจกรรมการใช้ไฟเราเป็นยังไง
อืม
ใช้ไฟกี่โมงถึงกี่โมง ถ้าตอบโจทย์สุดๆเลย แล้วเหมาะกับการติดโซล่าคือคุณต้องใช้ไฟกลางวัน
อ๋อครับตอนที่มันมีแดดนั่นแหละอืม
ถ้าไม่ใช้ไฟ ใช่ตอนที่มันมีแดดผลิตมาแล้วใช้เลยค่ะเพราะว่าถ้าผลิตมาแล้วไม่ใช้เลยเนี่ยคุณต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติม
อืม
หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณต้องลงทุนเพิ่มขึ้น
อืม
ค่ะ เพราะงั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือ ปริมาณการใช้กับช่วงเวลาในการใช้คุณใช้เท่าไหร่ติดเท่านั้น
อืม ครับ
ค่ะ อย่างที่2คือพื้นที่ติดตั้งค่ะ พื้นที่ติดตั้งเนี่ยก็ถ้ามีหลังคาอยู่แล้ว ก็จะลงทุนน้อยกว่าการไม่มี อย่างพวกไปทำ car park ทำโซลาร์ฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี cost ในการลงทุนตัวโครงสร้างรองรับแผงเยอะขึ้น
ครับ
ถ้าที่ฮิตๆกันอยู่นะวันนี้เราขึ้นทุนเร็วอะค่ะ คือเป็น solar rooftop ที่ติดบนหลังคาได้เลย ก็จะลดต้นทุนในการติดตั้งค่ะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าจำแนกประเภทออกมาเลยอะค่ะการลงทุนใน Solar Cells มีทั้งหมดกี่แบบอะคะ
พูดถึงประเภทของการติดตั้งก่อนเนาะ ประเภทของการติดตั้งเนี่ยมีอยู่ประมาณ4รูปแบบ มีบนหลังคา มี car park มีโซลาร์ฟาร์ม แล้วก็มีบนทุ่นลอยน้ำที่เรียกว่า floating ค่ะ พวกนี้จะไล่มาตั้งแต่ลำดับ1เนี่ยลงทุนน้อยสุดไปจนถึงลำดับสุดท้ายลงทุนเยอะสุด พวกที่มีโครงสร้างหรือมีทุนเพิ่มเติมเนี่ยก็จะลงทุนเยอะสุด แล้วก็ การลงทุนจริงๆการ investment เนี่ยมีอยู่3รูปแบบค่ะ3รูปแบบเนี่ยคือ1รูปแบบที่ คนที่ถือเงินเป็นลูกค้าลงทุนเองก็คือลูกค้ามีเงินก้อนจ่ายเงินซื้อของเอาระบบไปติดตั้งคุณได้ไฟไป 100%
อืม
อย่างที่2คืออย่างนี้มันมีสินเชื่อเพื่อการลงทุนสำหรับระบบโซล่าค่ะ อย่างแบบแบงค์ชั้นนำของประเทศไทยเนี่ยก็จะให้ดอกเบี้ยต่ำเหมือนเอาโซล่าเนี่ยมาทำ leasing อะค่ะ ก็จะติดโซล่าได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนเราผ่อนชำระกับแบงค์ได้แต่ว่ากรรมสิทธิ์ของระบบเนี่ยยังเป็นของลูกค้าที่เป็นคนผ่อนชำระอยู่ อย่างที่3คือมี investor มาลงทุนในระบบ แล้วคนที่เป็น landlord หรือคนที่เป็นเจ้าของอาคารนะคะเป็นคนจ่ายค่าไฟให้กับ investor หรือนักลงทุนอย่างนี้เขาเรียกว่า private PPA หน้าที่ของระบบนี้คือคนลงทุนมีหน้าที่ลงทุนและดูแลระบบให้เก็บเงินจากลูกค้าเป็นรายเดือนลูกค้าจะได้อะไรลูกค้าจ่ายกับนักลงทุนเป็นรายเดือนในอัตราส่วนลดที่ตกลงกันปกติสัญญา private PPA ก็จะอยู่ประมาณสัก15ปี
อืม
ลูกค้าก็จะได้15ปีเนี่ยส่วนลดประมาณ 20-30% แล้วแต่ตกลงกันก็จะได้ลดค่าไฟไปเลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาท
อืม
แล้วสุดท้ายพอหมดสัญญาส่วนใหญ่แล้ว investor ก็จะยกระบบเนี้ยให้ลูกค้าไปฟรีๆ โซลาร์เซลล์เนี่ยมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณสัก25ปี ตามที่เขา warranty ว่า efficiency ไม่ drop กว่า 80% น่ะนะคะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเหลือช่วง period ในการที่เป็นกำไรให้กับลูกค้า ลูกค้าก็สามารถที่จะได้ benefit ตัวนั้นไปเต็มๆค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้คุณวิวพูดน่าสนใจมากเรื่องพูดถึงเรื่องการลงทุนถ้าลงทุนกับ
ค่ะ
Solar Cell เนี่ยมันคุ้มจริงๆเหรอแล้วมันจะช่วยภาคธุรกิจได้จริงๆไหมครับ
การลงทุนสำหรับ Solar Cell เนี่ยณวันนี้นะคะถ้าลงทุนแล้วแบบลูกค้าลงทุนเองเนี่ยคืนทุนอยู่ประมาณสัก3ปีเองค่ะเพราะว่านวัตกรรมเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะขึ้นพื้นที่ในการติดตั้งก็น้อยลงเพราะว่าขนาดแผงต่อ1วัตต์เนี่ยมันเยอะขึ้นมูลค่าการลงทุนต่อตารางเมตรหรือต่อกิโลวัตต์เนี่ยก็จะน้อยลงด้วยเหมือนกันเพราะว่านวัตกรรมเขาพัฒนาไปแล้วแต่ก่อนเนี่ยอาจจะคืนทุนอยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
8-9 ปีเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ
อืม
ณวันนี้คืนทุนแล้วอยู่3ปีเองค่ะ และยิ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็มีนโยบายของภาครัฐช่วยส่งเสริมการลงทุนด้วยอย่างตัวที่มีเป็นโรงงานนะคะในภาคธุรกิจก็จะรู้จักกันดีในเรื่องของ BOI เนาะการส่งเสริมการลงทุนการที่คุณมีกระบวนการผลิตภายในประเทศมีเครื่องจักรภายในประเทศเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้คุณลดหย่อนภาษีการลงทุนของหัวข้อ Solar Cell ได้หัวข้อ Solar Cell เนี่ยเขาก็จะเข้าไปหมวดปรับปรุงประสิทธิภาพก็จะลดหย่อนภาษีได้ 50% ของเงินลงทุนใช้ลดหย่อนได้ประมาณ3ปี สำหรับภาคธุรกิจพอได้ส่งเสริม BOI แล้วก็จะคืนทุนอยู่แค่ประมาณปีครึ่ง
โอ
อุ้ยคุ้ม้มากเลยนะคะอย่างนี้
ใช่ความเสี่ยงต่ำด้วยเพราะว่าเราไม่ต้อง
อืม
control เรื่องวัตถุดิบไม่ต้อง control เรื่องคนเราลงทุนไปแล้วแล้วก็แสงแดดมาเต็มๆก็
อืม
ความเสี่ยงต่ำกว่าการลงเครื่องจักร
แต่นี่มันคือกรณีที่ใช้ไฟตอนกลางวันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วทีนี้คืออยากรู้ว่าเราสามารถวัดประสิทธิภาพของ Solar Cell ได้ไหมและถ้าได้ทำอย่างไรอะค่ะ
อย่างที่บอกว่า Solar Cell เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะมีระบบ Monitoring ที่ on cloud แบบ real time ก็ถ้าติดระบบ Solar Cell ไปแล้วเนี่ยก็จะมีระบบ Monitoring ซึ่งปกติแล้วระบบพวกนี้จะมากับตัว Inverter อยู่แล้วค่ะเป็นแบบ freeware lifetime ของ Solar เลยก็คือใช้ได้ตลอดอายุ Solar เขาจะอัปเดตขึ้นมาว่าเราใช้ load การใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ Solar subsidize ไปได้เท่าไหร่ค่ะเพราะงั้นมันก็จะดูได้เลยว่าโซล่าเนี่ยผลิตไหมเรายิ่งประกอบกับสมมติว่าถ้าเราได้ SI หรือผู้ติดตั้งที่มีคุณภาพอะค่ะก็จะดูแลระบบให้เราตลอดเลยว่ามันผลิตได้ไหมลดการสูญเสียค่าไฟไปได้อีกพวกนี้ก็ลูกค้าแทบจะไม่ต้องดูแลระบบเท่าไหร่เพราะว่ามีคนดูแลให้ค่ะ
คุณวิวครับผมเคยได้ยินมาว่าไอ้ Solar Cell เนี่ยติดไปเถอะแล้วก็ถ้ามันไม่ได้ใช้ไฟก็เอาไฟไปขายคืนการไฟฟ้าอันนี้มันจริงไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าถ้ามันจริงก็คือเราจริงๆถ้าเราไม่ใช้กลางวันเราก็ติดไปได้นี่ถ้าไม่ใช้ก็ขายคืนมันก็น่าจะคุ้มนะครับ
มีหลายคนถามอยู่เหมือนกันค่ะว่า เนี่ยที่โรงงานติด Solar Cell อยู่อยากขายไฟทำได้ไหมสรุปคือไม่ได้ค่ะเพราะว่าการที่จะขายไฟคืนให้การไฟฟ้าต้องมีสัมปทาน
อืม
วันนี้ที่เขาเปิดสัมปทานอยู่คือประเภทมิเตอร์ประเภทหนึ่งซึ่งเป็นประเภทบ้านพักอาศัยเท่านั้น
ครับ
บ้านพักอาศัยเนี่ยขายคืนการไฟฟ้าได้ถ้าเหลือ เขาเอาไว้สำหรับหนุ่มสาวที่ทำงานออฟฟิศล่ะค่ะสมมติว่าวันนั้นไม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะขายคืนเหลือแล้วขายคืนการไฟฟ้าได้
อืม
เราซื้อไฟมาเกือบ5 บาทใช่ไหมคะวันนี้แต่ว่าเราขายคืนได้2.20
อืม
บาทเองค่ะ
อ๋อโอเค
อย่าคิดคือฟังก์ชันของการไฟฟ้าเขาคือเหลือแล้วค่อยขายคืนค่ะถ้าคิดมาในฟีดการใช้งานเนี่ยควรจะคิดว่าเราใช้เท่าไหร่ดีกว่าเพราะว่าเราซื้อไฟมาแพงกว่าการที่เราขายคืนได้ค่ะ
อืมครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามองกลับกันนิดหน่อยก็ถ้าเป็นภาพบ้านธรรมดาทั่วไปเนี่ยติดตั้ง Solar Cells เสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคแหละช่วงที่มันไม่อยู่มันคือฟรีป่ะคือหมายถึงว่าโอเคแหละเราซื้อมา5บาทแต่ว่าขายคืนได้2บาทกว่าๆแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นมันฟรีไงก็คือ มันไม่มีมันเราไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะมันก็น่าจะกำไรไหมครับสำหรับภาพที่มันเป็นบ้านครัวเรือนธรรมดาทั่วไป
อ๋อโอเคเวลาคิดมูลค่าการลงทุนกับการคืนทุนนะคะเราจะคิดว่าชั่วโมงการทำงานในการใช้ไฟเนี่ยเราเป็นคนใช้ไฟ
อืม
ไปตลอดสมมติว่าเราคิดว่าการใช้ไฟของบ้านเนี่ยช่วงกลางวันเราใช้ตลอดใช่ไหมคะถ้าเราใช้ตลอดเนี่ยเท่ากับว่าเราซื้อ unit ละ5บาท5บาท5บาทสมมติเราใช้ 100หน่วยใน1วันแต่ถ้าเกิดวันนั้นเราไม่อยู่บ้านเราขายคืนเนี่ยเราซื้อมา5บาทแต่เราขายคืน2.20
อืม
บาทอย่างเงี้ยก็คือไม่คืนทุนดี
โอเคอ๋อโมเดลที่เมื่อกี้นี้ที่บอกว่า3ปี่ไม่ได้คิดเผื่อไม่ได้พี่อันนี้
ใช ใช่ใช่ ใช่คิดว่าเราใช้ดีกว่าใช่ค่ะคิดว่าเราใช้
เราใช้ที่ว่าแทน5บาทเลยอืม
ทีนี้ลี่เข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะใช้ไฟตอนกลางคืนเราต้องมีแบตเตอรี่ ทีนี้เขาที่ลี่หาข้อมูลมานะคะแบตเตอรี่ราคาแพงมากเลย คุณวิวคิดว่ายังไงบ้าง แล้วถ้าสมมติว่าเทรนด์ของแบตเตอรี่ในอนาคตอะค่ะจะเป็นยังไงบ้าง
พูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ค่ะหลายๆภาคส่วนก็อยากใช้แบตเตอรี่ในการ support เรื่องไฟฟ้าเนาะ พูดโมเดลยกตัวอย่างง่ายๆค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้เราใช้โซล่าแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไฟกลางวันเราอยากเก็บไฟไว้สำหรับใช้กลางคืนใช่ไหมคะเราต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าแบตเตอรี่ขึ้นมา1ชุดแบตเตอรี่เนี่ยเท่ากับว่ามูลค่าการลงทุนเท่าโซล่า1ระบบอะค่ะถึงจะ support ได้เพราะงั้นมูลค่าการลงทุนถ้าโซล่าอย่างเดียว pure ๆเนี่ยคืนทุน3ปีใช่ไหมคะถ้ามีแบตเตอรี่ด้วยวันนี้ก็คือ6ปี6-8ปีจนถึง12ปี up ค่ะ
12 ปีนี่นานมาก
นานมากๆแล้วแต่ภาคธุรกิจคือ ปกติแล้วตอนนี้แบตเตอรี่ที่เขาเอามาใช้อะค่ะเขาก็ไม่ได้ support ตลอดช่วงระยะเวลาทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ support แค่ช่วง peak ของช่วงที่โซล่ามัน support ไม่ได้อย่างเช่นช่วง6โมงเย็นถึง4ทุ่ม
อืม
ก็เป็นช่วงที่ยัง peak อยู่ก็คือเราเก็บค่าไฟ5บาทอยู่เนาะ
อืม
ถ้าหลังจากนี้ถ้าเป็นมิเตอร์ TOU อะค่ะก็จะเหลือ2.60 บาท
อ๋อโอเค
ค่ะเพราะงั้นเขาก็จะ support แค่ช่วง peak ช่วงนี้แหละ
ไม่ได้เอามาใช้ทั้งคืนหรอกอืม
ไม่ได้เอามาใช้ทั้งคืนแต่ว่าแค่ช่วงนี้ค่ะในภาคธุรกิจเนี่ยพอกลางวันเขาต้องติดเพื่อ support load เขาแล้วเนี่ยเขาต้องเพิ่มชุดโซล่าขึ้นมา1ชุดเพื่อมาชาร์จแบตเตอรี่
อืม อ๋อ โอเค
สำหรับที่จะมาจ่ายในช่วง6โมงเย็นถึง4ทุ่มเพราะงั้นการลงทุน
อืม
ราคาในมูลค่าการลงทุนแบตเตอรี่มันยังค่อนข้างสูงอยู่นะวันนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้ามองเทรนนะคะของแบตเตอรี่เนี่ยมันน่าจะรออีกสักประมาณ 3-5 ปีเพราะว่าช่วงนี้ในไทยก็เริ่มมีเปิดโรงงานผลิตแบตเตอรี่ของตัวเองแล้วด้วยเหมือนกัน
ครับ
อย่างปตท.อย่าง EA อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เปิดโรงงานผลิตของตัวเองแล้วก็น่าจะรออีกสักหน่อยนึงเพื่อให้ราคามันค่อนข้างสมเหตุสมผลในการลงทุนค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วขอสรุปนิดนึงก็คือจริงๆคุณวิวแนะนำว่าถ้าติด Solar Cells ก็คือติดปุ๊บใช้เลยช่วงเวลานั้นถูกไหมถ้าจะเป็นแบตเตอรี่คือนอกเหนือจากไอ้แผงที่ใช้เลยปัจจุบันต้องมีแผงที่มาใส่แบตเตอรี่ด้วยเนาะ
ใช่ มาเติมอีก ใช่
อ๋อครับ
ใช่เพราะไม่งั้นมันจะไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะชาร์จในแบตนะคะ
ทีนี้เราพูดถึง Solar Cells แล้วถ้าเรามองในอนาคตบ้างครับคุณวีคิดว่ามันจะมีเทรนด์ของการใช้พลังงานอะไรมาทดแทน Solar Cells หรือว่ามีรูปแบบพลังงานอย่างอื่นมาใช้ได้ไหมครับ
ต้องบอกว่าเทรนโซล่าเนี่ยยังยาวนานไปอีกสักประมาณ 3-5 ปีแน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าในเทรนธุรกิจอื่นๆนะคะอย่างที่ ตลาดตัวเนี้ยที่มองตัวแข่งกับแบตเตอรี่วันนี้อย่างโตโยต้าอย่างเงี้ยค่ะเขามีเรื่องรถไฟฟ้าแต่เขาก็ยังไม่ได้ออกตัวเยอะใช่ไหมคะนวัตกรรมอื่นๆเช่นไฮโดรเจนก็เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ต้องรอดูว่ามีผลกระทบอะไรกับเราไหมหรือว่ามี commercial เนี่ยพอทำมาเป็นภาคเชิงธุรกิจแล้วอะราคามันสมเหตุสมผลในการลงทุนไหมเพราะว่าไฮโดรเจนเองข้อจำกัดของการติดตั้งหรือข้อจำกัดในการใช้งานก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน
ก็เรียกได้ว่าได้สาระกันเต็มเปี่ยมเลยนะครับวันนี้ Solar Cells คุ้มจริงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเหมาะสมกับภาคธุรกิจของท่านหรือเปล่านะครับก็ขอบคุณคุณวิวที่มา ให้ความรู้ในวันนี้นะครับก่อนจากการคุณวิวอยากจะฝากอะไรให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
อยากจะฝากเรื่อง Solar Cell ค่ะหลายคนเข้าใจผิดว่า Solar Cell เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ลงทุนแล้วมันไม่คืนทุนค่ะณวันนี้เรามีศักยภาพพื้นที่ประเทศไทยมีศักยภาพพอที่จะติดตั้งโซลาร์แล้วในเชิงภาคธุรกิจอะค่ะถ้าเกิดว่าติดตั้ง Solar Cell แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่อง sustainability ของธุรกิจด้วยว่าถ้าติดไปแล้วเนี่ยทำให้ภาคธุรกิจมีความยั่งยืนมั่นคงในพลังงานเยอะขึ้นเพราะงั้นก็เป็นจะบอกว่าเป็นทางเลือกก็ไม่ได้วันนี้ต้องบอกว่าเป็นทางรอดของธุรกิจดีกว่าเพราะว่าเราเป็นตัวยืนของการลด การใช้ไฟฟ้าในภาคธุรกิจ ประมาณสัก 30-40% เลยค่ะวันนี้ค่ะเหนืออื่นใดก็ฝาก EM Energy ค่ะ EM Energy ก็เป็นที่ปรึกษาพลังงานแล้วก็ดูแลการ Solar Cell กับระบบประหยัดพลังงานอาคารด้วยค่ะเราก็ทำ solution ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ solution การประหยัดไฟฟ้าได้ดีที่สุด
ขอขอบคุณคุณวิวมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า